สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มีไก่หนุ่มมาแบ่งนะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ อายุ6 เดือนครับ น้ำหนัก6 ขีด เสียงขันตัดครับ ไม่ลากครับตัวนี้ แบ่ง8ใบแดงครับ อันนี้เป็นลูกผสม F2 นะครับ ไก่5 เดือน ขันลากครับตัวนี้8ใบแดงครับ ครับรอๆเลยครับ ตัวที่3ครับ เป็นลูกผสม F2 ครับ ติดเฉลย2ตัวนะครับ สายตีครับ ตัวนี้แบ่ง12ใบแดงครับ ไก่หนุ่มอายุประมาณ 7-8 เดือนครับ พร้อมเล่นเลยครับตัวนี้ อันนี้ตัวที่4ครับ ทรงรอครับ หูขาวเต็มใบต่างใหญ่ครับ ตำหนิมีไอ้งอนข้างหลังครับ มันโดนตะข่ายบาดนะครับ ตัวนี้อายุ 7-8 เดือนครับ ติดเฉลยตี1ตัวครับ เสียงตัดครับตัวนี้12ใบแดงครับ เชื่องแล้วครับตัวนี้ พร้อมแหกพรรษาเลยครับ ตัวนี้ประมาณ7 เดือนครับ แต่ว่าเดือยยาวมากครับตัวนี้ อายุน้อยอยู่ครับ ยังไม่สู้ไก่ดีครับตัวนี้8ใบแดงครับ ขันเสียงตัดนะครับ แต่ว่าเสียงใหญ่ ตัวที่6ครับ ไก่หนุ่มอายุ6 เดือนครับ ทรงสวยครับตัวนี้ ขันเสียงตัดขาดเลยครับตัวนี้เสียง ขันเสียงเพราะมากครับตัวนี้ ตัวนี้แบ่ง10ใบแดงนะครับ ครับ ตัวที่7ครับ ตัวนี้เป็นลูกผสม F2 ครับ เสียงคันก็ไม่ตัดไม่ลากนะครับ คล้ายๆกับไก่ป่านะครับ เสียง หางยาวมากครับตัวนี้ อายุประมาณ6 เดือนครับ ทรงสวยครับตัวนี้8ใบแดงครับ ไก่ทุกตัวยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ไก่อยู่ศรีสะเกษ เดี๋ยวผมลง ID Line ให้นะครับ ท่านใดสนใจตัวไหนก็แอดไลน์มาได้เลยครับ เสียงขันมีให้ฟังเป็นบางตัวครับ เพราะว่าบางตัวก็ยังถ่ายคลิปเสียงไม่ได้ ก็ลองทักมาดูก่อนนะครับ ก็มีแบ่งประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ